ครับสวัสดีครับผมมาแนะนำรถ SUMOTA ของเรานะฮะตั้งแต่รุ่นน้องเล็กเลยฮะอันนี้คือน้องเล็กนะรุ่นเล็กสุดของเราคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีครับผม เป็น auto clutch auto clutch คือไม่ต้องมีไม่ต้องมีพัดลมครับไม่ต้องมีหม้อน้ำครับพัดลมมันจะตีเข้าที่หัวหัวนี่ก็จะเย็นนะครับรุ่นนี้นะครับบรรทุกได้ห้าร้อยโล หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีไม่มีเจ้าไหนนะฮะในโลกนี้ที่บรรทุกได้ห้าร้อยโลมีแต่เจ้านี้คือเราเดียวคือ SUMOTA ห้าร้อยโลเพราะอะไรกระบะกว้างเมตรยี่สิบยาวเมตรแปดสิบบรรทุกได้ห้าร้อยโลนะฮะมีหลังคากันแดดกันฝนด้วยบรรทุกได้ห้าร้อยโลนะฮะรุ่นเล็กสุดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ต้องไปเติมน้ำมันบ่อยๆถังน้ำมันของเรา ถังน้ำมันของเราเนี่ยยี่สิบสองลิตรครับยี่สิบสองลิตรวิ่งได้ห้าร้อยกิโลขึ้นไป ห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลนะครับขึ้นอยู่กับการบรรทุก กินน้ำมันประมาณยี่สิบถึงสามสิบกิโลต่อลิตรนะครับ กระบะแข็งแรงนะครับเปิดท้ายสามด้านนี่คือรุ่นเล็กที่สุดของเรานะครับบรรทุกได้ห้าร้อยโลเดี๋ยวไปชมรุ่นต่อไปครับ พักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งครับ รุ่นนี้นะฮะมีที่นั่ง เป็นรุ่น สองร้อยซีซีของเรานะครับรุ่นนี้บรรทุกได้หนึ่งตัน ถังน้ำมันยี่สิบสองลิตรเหมือนกัน นะครับมาดูคอนโซลนะฮะสวยงาม มีคอนโซลมีอะไรพร้อมเลยนะฮะ cover อะไรเรียบร้อยรุ่นนี้เนื่องจากมันมันอับใช่ไหมฮะเครื่องมันอยู่ตรงนี้มันอับ มันเลยจะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีหม้อน้ำนะครับเครื่องลึกๆกรณีต้องมีหม้อน้ำด้วยนะครับเมตรสามสิบห้ายาวสองเมตรนะครับได้ประมาณสี่คิว รุ่นเมื่อกี้ สองจุดห้า คิว รุ่นนี้ได้สี่คิวครับบรรทุกได้หนึ่งตันครับมีเกียร์ slow ด้วยมีหม้อน้ำด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ยอดนิยม บริษัทห้างร้านบริษัทมหาชนนะครับ ต่างๆ โชว์หงโชว์หวยใช้รุ่นนี้หมดเลยครับ E-Max สองร้อยจำไว้นะ E-Max สองร้อย สีขาวนี่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งตัน เชิญมาชมที่โชว์รูม มาพบผมได้ทุกวันครับที่โชว์รูมครับรุ่นนี้ครับก็เหมือนกับรุ่นเมื่อกี้ครับสีขาวแต่รุ่นนี้เป็นสีเขียว รุ่นนี้ไว้เก็บขยะ อันนี้จะต่างกันตรงที่ว่าตรงนี้มีที่นั่งสองข้างครับ เมื่อกี้มีที่นั่งข้างเดียวนี่มีที่นั่งสองข้างเรียกว่า E-Cab สองร้อย แต่กระบะความยาวนี่จะเล็กลงมาสักเหลือเมตรแปดสิบเล็กลงมายี่สิบเซนสั้นลงยี่สิบเซนแต่จะได้เก้าอี้เพิ่มเข้ามาสองที่นั่งนะครับกลายเป็น Space Cab ขึ้นมาเรียกว่า E-Cab สองร้อยครับผม เนื่องจากว่ารถรุ่นนี้เราออกมาเพื่ออะไร เพื่อว่าเวลาเราไปหลายๆคนนะฮะไปลูกไปเมียไปได้นะครับ ไปกับเพื่อนเพื่อนฝูงไปได้ ไปทำงานเป็นทีมเวิร์กใช้รุ่นนี้ไปด้วยกันได้นะครับ รุ่นนั้นนั่งได้แค่คนเดียวนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามเราก็ยังมีเบาะข้างหลังด้วยที่จะพับได้ด้วยนะครับฉะนั้นเราก็มี spare part ก็คือเบาะเบาะสำรองอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังกระบะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเบาะสำรองเป็นยังไง เชิญเลยครับ เนี่ยครับเบาะสำรองครับ พับลงมาแล้วสามารถนั่งด้านหลังได้เลยครับ มีทุกคันอย่างนี้มีทุกคันออกแบบโดยนวัตกรรมของ SUMOTA เพื่อให้ สามารถไปได้หลายๆคน สมมตินั่งข้างหน้าได้คนเดียวข้างหลังก็ยังไปได้อีกนะครับ นั่งข้างหลังฉีดพ่นยาใส่ผงใส่ปุ๋ยได้หมดเลยครับ เสร็จแล้วก็ไม่ใช้ก็เก็บขึ้นพับเก็บขึ้นได้นะครับ สุดยอดนวัตกรรมของ SUMOTA นะครับ ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับ ใช้ได้ทุกพื้นที่ใช้ได้งานทุกอย่างสารพัดประโยชน์นี่แหละครับที่ผมจะแนะนำคันนี้เป็นคันท็อปที่สุดของ SUMOTA คือไอจัมโบ้สองร้อยห้าสิบซีซีรุ่นใหญ่ที่สุดจัมโบ้ที่สุดชื่อก็บอกแล้วว่าจัมโบ้นะครับสามารถบรรทุกได้ถึงสองตันนะฮะได้ถึงประมาณเกือบหกคิวด้วยกันสองตันนะฮะเป็นเกียร์ที่แบบว่าเกียร์เกียร์มือหมดเลยขับเหมือนรถเก๋งเลยเดี๋ยวจะมาดูที่คอนโซลข้างหน้านะครับก็เบาะก็เป็นเบาะยาวชิ้นเดียวเลยครับไม่ต้องมามีข้างหลังข้างหลังเหมือนจะเป็นแคปเป็นเบาะยาวชิ้นเดียวสามารถที่จะนั่งได้หลายๆท่านครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับ เห็นไหมครับไส้ในของเรานี่ยังไม่ได้บางกระบะนะครับไส้ในคัสซีเราอย่างแข็งแรง เพลานี่ลูกเบอเริ่มเลย มีทั้งเกียร์ slow ด้วยมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับเพลากลางนี่ใหญ่นะเครื่อง twin cam เห็นไหมเนี่ยเครื่องสองร้อยห้าสิบซีซีของเรานี่แบบเท่ากับหกร้อยซีซีเลยนะเครื่องมันเริ่มเลยเป็นพันซีซีเลยนะเหมือนเครื่องยนต์รถยนต์เลยนะครับนะครับมีทั้งแบตเตอรี่มีมามามีครับถังน้ำมันนะครับยี่สิบกว่าลิตรนะครับถังน้ำมันยี่สิบกว่าลิตรรวมทั้งหม้อน้ำนะครับหม้อพักน้ำนะครับ นะแหนบเนิมอะไรที่แข็งแรงหมดเลยนะครับนี่ครับคือรุ่นสองร้อยห้าสิบซีซีรุ่นท็อปของเราบรรทุกได้ถึงสองตันนะครับบรรทุกได้มากกว่ารถกระบะนะครับ เชื่อไม่เชื่อมาลองดูครับ นอกจากนี้เรายังมีรถไฮดรอลิกยกดัมอีกด้วยครับในรุ่นสองตันที่สามารถที่จะยกดัมอิฐหินดินทรายได้สำหรับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นพิเศษและเรายังมีการพัฒนาเป็นรถเก็บขยะอีกนะครับ